ทั้ง ยี่สิบ วงครับ ก็มีเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มากมาย บางวงก็ใช้ว่ายุบไปก่อนนะครับ แต่บางวงก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะมาอัปเดตกันดีกว่าครับว่าแต่ละวงในวันนี้ ณ วันที่กำลังจะสิ้นปี สองห้าหกสี่ แต่ละวงเป็นอย่างไรกันบ้างครับ LodiCap Game of Idols โดยพงศธรจูงใจ สวัสดีครับ ผมมาเนสพงศธร พงศธรจูงใจครับ กลับมาอีกครั้งกับ LodiCap Game of Idols ครับ สรุปเรื่องราวของ LODI X NEXT IDOL จากคนที่ไม่ได้ตาม Idol มากมาย ถึงตามก็ตามไม่มากครับผม ต้องเล่าเท้าความก่อนนะครับว่า LODI X NEXT IDOL ตอนนี้ก็คือ ใช้คำว่าเป็นรายการที่มีแค่ซีซั่นเดียว และตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีซีซั่นสองเลยครับ เผลอๆเราต้องรอลุ้น Big Surprise ว่าปีหน้า Workpoint จะทำ Big Surprise ประกาศทำ LODI X NEXT IDOL สอง ออกมาแบบเหมือนตอน LODI X NEXT IDOL หนึ่ง หรือไม่ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือตอนนี้ วงที่แข่งทั้ง ยี่สิบ วงมีเรื่องราวต่างๆ นานาผ่านมามากมาย ถ้าลองทบทวนเรียงตามลำดับการออกอากาศนะครับ ก็คือ FEVER RedSpin SIXTER VioletWink ShiningStar S sixteen New Gen Project Tossagirls AKIRA-KURO Daisy Daisy SUMOMO Wish twenty-three i-Mi Cheesy Pie by CM Cafe Pretzelle Secret twelve Generation ที่ สอง หรือ Peach You AMERYU S Y fifty-one Aster MeltMallow และ SiamDream ทั้ง ยี่สิบ วงครับ ก็มีเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มากมาย บางวงก็ใช้ว่ายุบไปก่อนนะครับ แต่บางวงก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะมาอัปเดตกันดีกว่าครับว่าแต่ละวงในวันนี้ ณ วันที่กำลังจะสิ้นปี สองห้าหกสี่ แต่ละวงเป็นอย่างไรกันบ้างครับ วงแรกครับ FEVER ครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่ายุบวงไปเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทุกคนก็แยกย้ายไปตามเส้นทางตัวเองครับ บางคนก็ยังมีผลงานให้ได้ตามกันอยู่ครับ อย่างเช่นพี่บีมบีมครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่นะครับ แม้ว่าโควิดจะมานะครับ แต่ก็เหมือนก็ยังทำอยู่ แล้วก็เธอก็เป็นสตรีมเมอร์นะครับ พี่บีมบีม ในชื่อบีมบีมโกะครับ ทั้งใน Twitch และรวมถึงเป็นยูทูบเบอร์ด้วย พี่ใบเฟิร์นครับ ก็ไปเป็นศิลปินเดี่ยวกับสยามดอลในชื่อใบเฟิร์นจัง และมีเพลงชื่อว่า Daydream Lady ส่วนพี่บีมกับพี่ปลายนะครับ บีม บีมนะครับ บีมเฉยๆ ไปเป็นสมาชิกใหม่ครับ อยู่วงใหม่ชื่อวินิครับ วงนี้มี สาม คน พี่บีม พี่ปลาย แล้วก็อีกคนหนึ่งคือน้องฟงครับ มีผลงานเพลงออกมาให้ฟังแล้วกับเพลง The Cage ครับ ส่วน RedSpin ครับ คู่แข่งในนัดนั้น ทั้ง หก คนยังอยู่ดีครับ ไม่ได้มีการจบการศึกษาออกไป แม้ว่าจะมีแพรพลันช์ที่ติดโควิดเมื่อเดือนกันยายนก็ตาม แต่พวกเธอก็ได้สร้างผลงานอันสุดปังครับ ล่าสุดครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ Dance Video เพลงแฟนในอนาคตทะลุ หก ล้านวิว ส่วนวิดีโอการแสดงใน LODI X Next IDOL เพลงแฟนในอนาคต ก็กำลังจะเหยียบ ห้าจุดหก ล้านวิว เร็วๆนี้ต้องรอลุ้นน่าจะถึง หก ล้านวิวภายในปีหน้าครับผม ถึงอยู่แล้วล่ะ ส่วนเพลงใหม่ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผม คู่ที่ สอง ครับ SIXTER กับ VioletWink SIXTER ก็มีประกาศยุบวงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนก็ไปตามเส้นทางของตัวเอง แต่ว่าก่อนที่จะสิ้นสุด SIXTER ก็มีเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงก็คือ Touch ครับ VioletWink ครับ ห้า คนก็คือชดา อัลตร้า มิวยู ส้ม และมุก หลังจากที่ได้ที่ สาม ใน LODI X ไป มิวยูก็จบการศึกษาจาก VioletWink แต่ไม่นานนับจากนั้นครับ ก็ได้ไปอยู่กับวง Daisy Daisy ครับผม สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ ก็มีสมาชิกที่ย้ายจาก SY ห้าสิบเอ็ด เข้ามาอยู่ใน VioletWink ก็คือหญิงครับ สิบห้า มิถุนายน อัลตร้ากับชดาประกาศจบการศึกษา และ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นสังกัดครับ มีการประกาศว่ามุกและหญิงได้รับโอกาสเป็น brand ambassador ให้กับเว็บเพจหนึ่ง ซึ่งผมไม่ทราบรายละเอียด ส่วนส้มได้รับโอกาสในการคัดเลือกเข้าเป็นศิลปินฝึกหัดในค่ายเพลงในเครือประเทศจีนในไทยแห่งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้สรุปง่ายๆ Gen หนึ่ง ไม่มีอีกแล้วครับ แต่ทางวงยังแจ้งข่าวดีว่ากำลังมีการฝึกซ้อมให้กับเด็กฝึกของวงเพื่อเตรียมการสำหรับการเป็น member รุ่นต่อไป นั่นเท่ากับว่า generation ที่ สอง มีแน่นอนรอดูได้เลยครับ คู่ที่ สาม ครับ ShiningStar กับ เอส สิบหก New Gen Project ครับ ShiningStar ครับ ไมไม วินนี่ ไอย่า ยุ้ย และแพรเล็ก ห้า คนนี้คือ generation แรกของวงหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ Gen หนึ่ง เหลือแค่ สอง คนก็คือไมไมกับไอย่า ส่วนพี่แพรวเล็ก พี่ยุ้ยและวินนี่ จบการศึกษาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งมีการประกาศล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ ซึ่งในประกาศนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งถึงเรื่องของ generation ที่ สาม ของวง Gen สอง มีไหม มีครับ มีแค่น้องแพรว แพรวเฉยๆนะครับ ไม่ใช่แพรวเล็กแพรวใหญ่นะ แพรวเฉยๆ ที่เป็นสมาชิก generation ที่ สอง รวมถึงประกาศเพลงใหม่ว่าซิงเกิลที่ ห้า ของวงจะมีชื่อว่า Hurricane ครับ และแจ้งว่าจะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคม แต่สุดท้ายอย่างที่ทราบกันครับ โควิดสายพันธุ์เดลต้าก็ทำให้ต้องเลื่อนออกไป จนตอนนี้จะหมดปีก็ยังไม่ได้เปิดตัวเพลงใหม่เลยครับ รอดูปีหน้าครับ น่าจะใช้ว่าถ้าซาลงก็น่าจะดี น่าจะได้ฟังกันแน่ๆ แต่ที่แน่ๆ Gen สามมาแล้วนะครับ อีก เจ็ด คนทำให้ตอนนี้มีสมาชิก สิบ คนเลยครับ เอส สิบหก New Gen หลังจากจบ LODI X ไปเมื่อเดือนกันยายนเนี่ย เดือนต่อมา แองจี้ เบส มิรา และแป้งก็จบการศึกษา พอธันวาคมครับ มาร์ชมินก็จบการศึกษาอีก แต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อเดือนสิงหาคมครับ วิวี จินนี่ โบ พิมการ ปลา และมินนี่ รวมถึงปุยฝ้ายได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นสมาชิกของ Sweat สิบหก วงพี่ และเหลือแค่แพทเท่านั้นที่ไม่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมา แพทประกาศจบการศึกษาในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแพทคือสมาชิกคนสุดท้ายของ S sixteen New Gen เท่ากับว่าโปรเจกต์นี้ยุบไปเรียบร้อยแล้วครับผม Tossagirls ครับ หลังจากคว้ารองแชมป์มาได้เมื่อช่วงเดือนมีนาคม ก็พบความผิดปกติครับ ไม่มีการอัปเดตรูปของมยม สตาร์และสบาย จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า สาม คนจบการศึกษาด้วยสาเหตุใด ต้นสังกัดยังไม่ประกาศเลยครับ แต่เท่าที่มีการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยอาจเป็นไปได้สองทางคือการเดินตามความฝันของแต่ละคน หรือไม่ก็อาจจะประกอบกับเรื่องภายในค่ายด้วยครับผม แต่เท่าที่ได้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีคนหนึ่งได้มีผลงานออกมานะครับ ก็คือเต็น สงสัยไหมครับ เต็นคือใคร สบายไงครับ สบาย Tossagirls นั่นแหละครับ ก็ใช้ว่าออกจาก Tossagirls มาอยู่วงใหม่ชื่อ Nebulas ครับ ส่วนตอนนี้ที่เหลือก็จะเหลืออีกแค่สองคนก็คือเนเน่กับฟางฟาง แต่ยังไม่มีผลงานเพลงใหม่ออกมานะครับผม ส่วน AKIRA-KURO ที่มี หก คนไปแข่งขันก็คือนัชชี่ ชูก้า แบมบี้ เฟิร์น พันช์ และอิม หลังจากจบ LODI X ไป ชูก้าประกาศจบการศึกษาเมื่อ ห้า พฤศจิกายน ก่อนเทปที่ AKIRA-KURO จะแข่งเนี่ยจะได้ออกอากาศ แต่จะยังมีเธออยู่ในรายการนะ พี่แบมบี้ประกาศจบการศึกษาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเหตุผลส่วนตัวแต่ถ้าไปเช็คใน ไอ จี พี่แบมบี้เนี่ยจะได้เห็นรูปของน้องเอลลี่ ซึ่งนั่นคือเป็นลูกสาวของพี่แบมบี้นั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสมาชิก gen ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือเบตตี้ย้ายเข้าจาก The Glass Girl แล้วก็มีสมาชิกใหม่เอี่ยมเลย สาม คนคือมิเนะเมล่า และก็เฟย่าครับผม Daisy Daisy ครับ หลังจากจบ LODI X ไปเนี่ย ก็มีสมาชิกเข้ามาใหม่ สี่ คนครับ คือ White Rose ไบซอน ถิงถิง และมิวยู มิวยูเมื่อกี้มาจาก VioletWink ส่วนอีก สาม คน White Rose ไบซอน และถิงถิง มาจากโปรเจกต์ เอ็ม จี เอส Trainee ส่วน เจ เจ ก็ได้จบการศึกษาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม และนายกัปตันวงและพี่ลิซ่าจบการศึกษาเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา และก็มีเพลงใหม่ออกมาหนึ่งเพลงก็คือแฟนที่ไม่รู้ใจ Don't Worry Be My Boy SUMOMO คู่แข่งของพวกเธอครับ หลังจบ LODI X ไปก็มีสมาชิกจบการศึกษาแค่คนเดียวคือพี่นุ่น และหลังจากนั้น SUMOMO ก็มี Original Song ที่เป็นเพลงของตัวเอง ออกมาให้ได้ฟังเป็นเพลงแรกและลงในสตรีมมิ่งต่างๆ ก็คือ Flashback ก่อนหน้านี้ SUMOMO จะเป็นเพลงที่แปลมาจากเพลงของวงพี่ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่นี่คือเพลงที่เป็น Original Song คือเพลงของตัวเองเพลงแรกครับ ไปฟังกันได้นะครับผม เพลงนี้ปล่อยมาตั้งแต่มิถุนายนแล้ว Wish ยี่สิบสาม กับ i-Mi Wish ยี่สิบสาม นี่ผมพูดเลยว่า ยาวๆครับ มีเยอะมาก เริ่มต้นหลังจากแข่งขันไปเนี่ย Florence กับ Honey ก็ประกาศจบการศึกษาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม ยี่สิบห้า ธันวาคมมีการประกาศซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า Venus แต่ยังไม่มีความคืบหน้าครับ จนกระทั่งวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Wish ยี่สิบสาม Official ก็มีไลฟ์ใน Facebook ที่ชื่อว่ากึดเติงหาเนอร์ ในภาษาเหนือแปลว่าคิดถึงประมาณว่าคิดถึงทุกคนนะครับ มาพูดคุยให้หายคิดถึง ซึ่งมีการประกาศสำคัญคือ การประกาศจบการศึกษาของพี่จีจี้ น้องนลิน และน้องพลอย รวมถึงมีการประกาศกิจกรรม อย่างเช่นการ Zoom call กับสมาชิกซึ่งเกิดขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็โปรเจกต์ในอนาคต ทั้งการ pre-order ขนมที่สมาชิกทำเปิดท้ายขายของในไลฟ์ รวมถึงมีโปรเจกต์คิดเป็นเพลงกับพี่ปิง อี ที ซี ครับ ก็จะเป็นการที่สมาชิกของ Wish ยี่สิบสาม จะได้แต่งเพลงกับพี่ปิง แล้วก็ได้นำเพลงนี้ในโปรเจกต์นะครับ เพลงที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ก็จะถูกเอามาใช้เป็นเพลงของวงด้วย รวมถึงยังมี plan ที่จะมีทริปถ่ายรูปกับ member ซึ่งเป็น private trip นะ คือ Wish ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะจัดให้กับเรียกว่าสายตากล้องเลย น้อยวงจะทำมาก และเรื่องสำคัญคือเรื่องของเพลง Venus สรุปครับ เพลงเนี่ย เสร็จหรือยังครับตอบคือเสร็จนานมากแล้วครับผม แต่ Wish ยี่สิบสาม ไม่พร้อมที่จะปล่อย เพราะอยากจะรอให้เจอกับทุกคนให้ได้ และแสดงต่อหน้าทุกๆคน แต่ในขณะเดียวกัน Wish ยี่สิบสาม ก็มีการเขียนเพลงใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย รับประกันเลยว่างานนี้กลับมาครั้งต่อไปหายคิดถึงแน่ๆ ส่วนเรื่องของเพลงเนี่ย ในวันที่ไลฟ์นะครับ ก็มีการอัปเดตว่ามีการซ้อมท่าเต้นเพื่อถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในช่วงสิ้นปี ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ทาง Wish ยี่สิบสาม มีการถ่ายหรือยังนะ เพราะมีเรื่องของโอมิครอนเข้ามาในสถานการณ์ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีการเลื่อนไหม ถ้าเลื่อนก็น่าเสียดายมาก แต่ทางฝั่งของ Wish ยี่สิบสาม Official แจ้งว่า ชุดของซิงนี้แหวกแนว และจะไม่เหมือนเดิมด้วยครับ รวมไปถึงอาจจะมีสมาชิกที่จบการศึกษาข้างต้นก็คือ พี่จีจี้ น้องนารินและน้องพลอย เข้ามาร่วมในมิวสิกวิดีโอด้วยครับผม ส่วน i-Mi หลังจากจบไปเชอเอมประกาศจบการศึกษาเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาแทนก็คือเอิร์น มิว และพรีมี่ พรีมี่มาจาก Idol Paradise นะครับผม และยังมาพร้อมกับเพลงใหม่อย่างตะโกนที่เรียนตามตรงผม reaction แล้วติดใจมากจนถึงขั้นปรบมือ และน้องๆเขาแบบว่ารู้สึกขอบคุณเลย รวมถึงน้องมิวครับ ก็ไป I Can See Your Voice ทีมทีมเกาหลี FEVER ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ เราไปหาดูว่าผลเป็นยังไง คู่ที่ เจ็ด ครับ Cheesy Pie by CM Cafe กับ Pretzelle Cheesy Pie by CM Cafe หก คนหลังจากที่แข่งขันไปก็มีเพลงใหม่ออกมาอย่างเกินต้านคาน Resist ให้ได้ฟัง หนึ่ง เพลง ส่วนสมาชิกมีมี่ประกาศจบการศึกษาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาใหม่เมื่อเดือนตุลาคมก็คือมิกกี้ ส่วนอะตอมครับก็จบการศึกษาตามวาระ สาม ปีก็คือหมดสัญญากับทางค่าย ซึ่งทางค่าย CM Cafe Official หรือ ซี เอ็ม Entertainment ใครอยู่ครบ สาม ปี จะมีการมอบประกาศนียบัตรให้ด้วย Pretzelle ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกใน LODI X ได้เห็น สาม คนบะหมี่ครับ ถูกปลดออกจากการเป็นสมาชิกของ Pretzelle เนื่องจากการกระทำผิดวินัยร้ายแรง แต่ข่าวดีก็คือได้สมาชิกใหม่ สอง คน คือพี่อุ๋มอิ๋มกับพี่เกรซ และมาพร้อมกับ สอง เพลงใหม่ครับ ต้องชอบแค่ไหน ดังมากใน TikTok เลยครับ และแถมยอดรับชมก็ไม่ธรรมดา สิบ ล้านวิว รวมถึงเพลงล่าสุดอย่างอยากเจอเธอแล้ว เพลงนี้ก็ล้านวิว ผมกับนนท์มี reaction ให้แล้วด้วยนะครับ คู่ที่ แปด ครับ Secret ทเวล Generation ที่ สอง ต้องย้ำว่า Secret ทเวล Generation ที่ สอง นะครับ ตอนนี้มี Gen สาม แล้วที่เป็นผู้บริหารชุดใหม่ทั้งหมด อยู่ในชื่อ Secret ทเวล Family ซึ่งมี สอง ยูนิตก็คือ Ashu กับ Tiny Girls ครับ ส่วน Gen ที่ สอง เนี่ย ปัจจุบันก็ไปทำวงใหม่กับค่าย Generation Q ชื่อ Peach You มีเพลงออกมา I Peach You ที่เคยได้อันดับ สิบ ใน T-POP Top Chart ยุคแรกนะ แล้วได้ Rookie of the Week ด้วยนะครับผม ส่วนสมาชิกก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควร ตอนนี้ Peach You เหลือ ห้า คน แอมโก มิยู เอิงเอย กระตัง แองจี้ครับ คู่แข่งเธอครับ AMERYU ครับ ที่เราได้เห็นว่าเป็นวงสาย entertain ที่ใช้ว่าเป็นวงเจ้าแห่งคอนเทนต์ของ LODI X เลย โผล่แค่ตอนเดียวแต่คอนเทนต์นี่เยอะมาก แต่หลายเหตุการณ์ครับ เราได้ทำการเล่าและแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว หลายเหตุการณ์มาก สุดท้าย AMERYU ไปต่อไม่ได้ ยุบไป หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาชิกก็ไปตามเส้นทางของตัวเอง บางคนไปเป็นสตรีมเมอร์อย่างพี่รูบี้เนี่ย ผมก็ไปตาม แต่ในสายของวงไอดอลก็ยังมีอดีตสมาชิก AMERYU ไปอยู่ในวงการอยู่ต่อเช่นกัน ก็คือพี่โมบายเป็นสมาชิกในเกิร์ลกรุ๊ปวงไคบัสึครับ ที่มี สี่ คนอีก สาม คนก็คือพี่โนริ อดีต เอ็ม จี เอส Trainee พี่เบล และพี่โมกะครับ ส่วนมินมินครับ ไปอยู่โซระโซระครับ SY ห้าสิบเอ็ด เนี่ย หลังจากแข่งไปก็มีสมาชิกจบการศึกษาออกไปอีกนะ แต่ก็ยังมีเพลงให้หายคิดถึงหนึ่งเพลงคือหายแซบหายสอย ในภาษาเหนือประมาณว่าหายไปเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นลางอะไรนะ ของเพลงนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆของวงก็มีการอัปเดตล่าสุดก็ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันเกิดของปามี่สมาชิกของวง แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยครับ ส่วน Aster ยังมีพอให้ได้อัปเดตอยู่บ้าง หลังจากแข่งไปก็มีเพลงใหม่ออกมาให้ได้ฟังคือ Order of Love Appetizer แล้วก็มียูนิตพิเศษใน Project Flowery Go Round คือ Snow Rose ยูนิตนี้เป็นยูนิตคู่ระหว่างเดียกับมิง แล้วก็ยังเป็นยูนิตเดียวของ Project Flowery Go Round ไม่แน่ใจว่าเลื่อนหรือยังไงนะ น่าจะเลื่อนแหละ แล้วก็มีเพลงนะครับของ unit Snow Rose มีเพลงชื่อกอดทิพย์ครับ ปัจจุบันตอนนี้สมาชิกเหลือ สี่ คนคือกัน โกรัน แซนดี้ และมิง แต่ที่น่าสนใจครับ ชาชาครับ เคยแข่ง LODI X ด้วยนะ ชาชานะครับ หลังจากที่จบการศึกษาจากแอสเตอร์ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมครับ ไม่นานนับจากนั้นเราก็ได้เห็นชาชาไปแข่ง Last Idol Thailand เป็นคู่ที่ สาม ครับ เลือกเจอกับพี่ม่านมุกครับ Sweat สิบหก ที่เป็นสมาชิกชั่วคราวหมายเลขสามอยู่ในขณะนั้น รายการนี้ผู้ท้าชิงนะครับจะเลือกคู่แข่งแล้วสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่แพ้ครับ สุดท้ายครับ คนที่ตกรอบ สิบเก้า คนที่ไม่มีซัมเมอร์ฮาโทบิโตะนะ ไม่รู้ด้วยสาเหตุใดน่าจะเป็นกติกาคือ ถ้าคุณเป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วคุณมาไม่ได้ติด unit ไม่ได้ติดแบบ unit หลัก เจ็ด คนหรือติด Special Unit คุณอยู่วงเดิมต่อไป คุณไม่ต้องมาใช้ว่าควบรวมกับ Last Idol นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่น สิบเก้า คนที่ตกรอบถ้าไม่นับรวมซัมเมอร์เนี่ย ก็จะได้มาเดบิวต์เป็นวงย่อยต่างๆใน Last Idol ครับ ซึ่งชาชาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โดยชาชาอยู่ใน unit ที่ชื่อว่าเอกาโอครับ unit นี้มีเพลงออกมาแล้วนะครับหนึ่งเพลงก็คือเพลงนามิดะโดคาเมนหรือหน้ากากน้ำตานั่นเอง คู่สุดท้ายครับ คู่ที่ สิบ MeltMallow กับ SiamDream MeltMallow ครับ ก็มีประกาศยุบวงไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน แต่มีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม LODI X Next Idol คือการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายทางโทรทัศน์ครับ แต่ก็มีเพลงมาเพื่ออำลาหนึ่งเพลงก็คือ My Moon ส่วนสมาชิกครับ แจมไปอยู่วง Suddenly มุกไปเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ One Day to the Next Project ส่วนแพรกับ บีจับคู่กันทำ duo girl group ชื่อ Loli Loli อยู่ค่ายเดิมครับ เอส อี ที แอล Entertainment ก็เป็นค่ายเดียวกับของ MeltMallow นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ทราบอะไรมากครับ SiamDream ครับ หก คนยังอยู่ครบ แล้วก็มีเพลง Wallflower ให้ได้ฟังกันนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจครับ เมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคมครับ ก็มีข่าวว่าในวงการไอดอลไทยมีการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่ง มีชื่อว่าสมาคมการค้าธุรกิจไอดอลหญิง Female Idol Trade Association หรือ ฟีต้า นั่นเอง โดยนายกสมาคมคือคุณภัทรวิชุพานนท์หรือพี่พีทครับ ซี อี โอ ของฮาโตบิโตะเป็นนายกสมาคม ส่วนรองนายกสมาคมแล้วก็ตำแหน่งต่างๆ จะอยู่ในเพจของฟีต้าลองไปเช็คกันได้นะครับ สมาคมครับ ทางฟีต้ามีวัตถุประสงค์ แปด ประการตามประกาศของทางสมาคม นั่นก็คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมธุรกิจและกิจการของไอดอลหญิงให้มีมาตรฐานและคุณภาพที่ดีขึ้น สอง เพื่อเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำและชี้แนะแนวทางให้กับผู้ที่อยากมีธุรกิจไอดอลเป็นของตนเอง อันนี้ใครที่แบบใช่ว่ามีทุนทรัพย์มีความพร้อมอยากจะทำไอดอลแต่ blank คุณไปฝึกปรึกษาฟีต้าได้นะครับผม สาม ครับ เพื่อเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับทางค่ายหรือศิลปิน ถ้ามีปัญหาในการทำงานกับบุคคลหรือองค์กรต่างๆ สี่ ให้ความเข้าใจเรื่องสิทธิและผลประโยชน์ใดๆต่อผู้ว่าจ้างหรือองค์กรต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียผลประโยชน์โดยไม่จำยอม ห้า รูปแบบการทำงานของฟีต้ามีความโปร่งใสซึ่งทุกคนสามารถตรวจสอบเอกสารหรือสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสมาคมได้อย่างชัดเจน อันนี้คือเรื่องของ transparency แน่นอนครับ ความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญ หก ครับ เน้นการสร้างกิจกรรมเพื่อเกิดการส่งเสริมธุรกิจไอดอลมากกว่าการสร้างกิจกรรมเพื่อก่อผลประโยชน์เชิงพาณิชย์หรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เจ็ด ไม่มีการสร้างข้อกำหนดหรือกฎเกณฑ์ใดๆที่ก้าวก่ายการทำงานใดๆไม่ว่าจะแก่ค่ายหรือวงไอดอลใดๆก็ตาม แปด ไม่มีนโยบายในการจัดงานอีเวนต์ใดๆเพื่อก่อให้เกิดความแตกแยกต่อกลุ่มหรือองค์กรใดๆครับผม นี่คือ แปด ข้อที่ทางฟีต้าแจ้งให้เราได้ทราบกัน ด้านสมาชิกครับ ฟีต้ามีสมาชิกทั้งหมด สิบเจ็ด วงกับ สิบสอง บริษัทนะครับผม ซึ่งหนึ่งใน สิบเจ็ด วงก็มีไอดอลเดี่ยวหนึ่งคนก็คือพี่ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นจังครับผม โดยท่านดูจากรายชื่อทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอนี้ เป็นวงที่แข่ง LODI X ถึง แปด วงเลยนะครับ ก็คือ SiamDream SUMOMO Daisy Daisy ASTER ShiningStar AKIRA-KURO VioletWink และ Peach You ในที่นี้ผมไม่ได้นับตำแหน่งของว่างของโรมรัน แล้วก็พี่ใบเฟิร์นนะครับ แต่ถ้านับด้วยเนี่ย ก็จะเป็น เก้า เลยนะครับ ทำไม ไม่นับพี่ใบเฟิร์นก็คือเรานับเฉพาะวง แต่ถ้านับพี่ใบเฟิร์นที่เคยแข่งตอน FEVER เนี่ย ก็เป็น เก้า วง ซึ่งถ้าเรียกกันตามตรง เยอะนะครับ แทบจะครึ่งหนึ่งของสมาชิกเลยนะ หลังจากนี้ครับ ต้องรอดูกันไปว่าหลังจากโควิดซาไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าโควิดเป็นโรคสามัญประจำโลก ไปแล้วใช่ว่าทุกอย่างกลับมาปกติ ใช่ว่าหรือใกล้เคียงปกตินะ จะมีอะไรออกมาให้เราได้เห็นกันจากฟีต้า อย่างเช่นกิจกรรมแบบ ที วี Meet Stage Show อย่างนี้ แต่อาจจะเป็นงานที่แบบว่าทุกคนมารวมตัวกันมาใช่ว่าช็อปชมสินค้าของไอดอลแล้วก็ใช่ว่าทักทายพบปะไอดอลที่คุณชื่นชอบ หรือว่าอาจจะมีการจัดการแข่งขันประกวดไอดอลแบบ LODI X หรือมีรายการใหม่ๆขึ้นมา อันนี้เราต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าฟีต้าจะมีการส่งวงสมาชิกไปแข่งขันหรือไม่ หรือจะมีการรับรองการแข่งขัน หรือให้การสนับสนุนอะไรในเรื่องของการแข่งขันหรือเปล่า รอติดตามกันครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนพิเศษวันนี้นะครับผม คิดเห็นอย่างไรมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบอกกันมาได้นะครับผม ส่วนตอนนี้ครับ เรามีทำ LodiCap Fanpoll ครั้งที่สามนะครับ คุณสามารถเข้าไปร่วมทำ LodiCap Fanpoll ครั้งที่สามได้ผ่านลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ในคำอธิบายคลิปหรือพอดแคสต์นะครับผม แล้วก็สามารถทำได้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง เราขอแนะนำว่าให้คุณได้ดู LODI X Next Idol Idol Paradise และ Last Idol สาม รายการนี้ ถ้าใครไม่เคยดูหรือเคยดูผ่านๆ ลองย้อนกลับไปดูและจดจำรายละเอียดต่างๆ ว่ามีข้อด้อยอะไร ข้อดีอะไร แล้วก็นำมาทำกับ แฟนโพลของเรา เราจะพยายามรวบรวมแล้วก็ส่งให้ผู้ผลิตทั้ง สาม รายการครับ เช่นเดิมครับ ช่องทางต่างๆครับ มานิสพงศธรใน YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ใน TikTok ก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะ รวมถึงครับ Instagram My Name is Pet แล้วก็ Podcast LodiCap Podcast ในทุกช่องทางครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม แล้วก็คลิปนี้ออกตอนปีใกล้ๆปีใหม่ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ คืออย่างนี้ครับ ไอ้สิ่งที่คุณเห็นเมื่อสักครู่เนี้ย ผมอัด ยี่สิบสี่ ธันวาคมตอนค่ำ ยี่สิบห้า ตัดทั้งวัน ยี่สิบหก render อยู่ดีๆครับ ยี่สิบหก render เช้า อยู่ดีๆครับ บี เอช Brick House ประกาศตอน สองทุ่มวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นประกาศเร่งด่วน ที่มีผลเกี่ยวกับ RedSpin ซึ่งอันนี้คือเร่งด่วนจริงๆ จนเราต้องมาแทรกใส่ไว้ในตอนท้ายคลิปครับผม ประกาศนี้เป็นประกาศที่ทาง บี เอช Brick House แจ้งเข้ามาอย่างเร่งด่วนเมื่อตอน สองทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ รายละเอียดครับ ฟังให้ดี หรือเช็คจากบนหน้าจอสำหรับคนดู YouTube ครับ สำหรับ Podcast ฟังให้ดีด้วยนะครับ บริษัท บี เอช Brick House จำกัดขอแจ้งให้ทราบว่าสมาชิกวง RedSpin จำนวน ห้า คน ได้แก่เปเป้ ชนภัสสร แสงยิ่งยงวัฒนา พิมมี่ แพรพิไลคันที ไดอารี่ ปีรกา วงนิวัฒน์ขจร ปอเช่ นิชาพัฒน์ สุขสวัสดิ์นำโชค และแพร อชิรยา สำราญพยอมสุข จะได้รับการดูแลและอยู่ในสังกัดค่ายวินเอนเตอร์เทนเมนต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ส่วนฟ้าพราวพราวประกายฟ้าแซ่ตัน ได้ตัดสินใจขอยุติบทบาท การเป็นสมาชิกของวง RedSpin และยังคงพัฒนาและเสริมสร้างตัวตนกับสังกัดบริษัท บี เอช Brick House จำกัดดังเดิม เนื่องจากการตัดสินใจของศิลปินทุกคนเป็นไปด้วยความสมัครใจทางบริษัท บี เอช Brick House จำกัด จึงเคารพการตัดสินใจและขอฝากให้ทุกคนติดตาม สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนประสบความสำเร็จ ในเส้นทางที่แต่ละคนตั้งใจไว้ครับ นี่คือรายละเอียดที่ทาง บี เอช Brick House แจ้งเข้ามาครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่า เมื่อ ทั้งห้าคนยกเว้นฟ้าพราว ไปอยู่กับ Win Entertainment ที่จะ มีผลในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คือวันที่คุณได้ชมนี่แหละ ตอนที่เราอัพเนี่ยยังไม่รู้ แต่ตอนที่คุณได้ดูคุณอาจจะรู้แล้ว ว่าสุดท้ายแล้ว ห้า คนอดีต RedSpin ตอนนี้จะยังใช้ชื่อ RedSpin ต่อไป หรือว่า จะใช้ชื่อวงเป็นวงใหม่เลย ต้องติดตามนะครับ ถ้าใครทราบแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็ขอให้ใช้ว่า น้องๆทั้งห้าคน พี่ๆน้องๆทั้งห้าคนโชคดีกับ การใช้ว่าสร้างสรรค์ผลงานในค่ายใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ามี ประกวดแข่งขันไอดอลเราหวังว่าเราจะได้เห็นพี่ๆน้องๆ ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถและอาจจะสามารถนำชัยชนะกลับมาได้นะครับ ให้สมกับที่ ทุกคนตั้งใจรอดูความสำเร็จของพวกเธอนะครับ พวกคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ฝากทุกคนติดตามผลงานใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe My Name is Post ในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook รวมถึง Instagram ก็ไปได้ที่ at my name is YouTube My name is Pongstone Facebook Fanpage My name is Pongstone ติดตามกันได้นะครับ เจอกัน